อันนี้เราตำส้มตำกินกับแพนเค้กนะคะ เสร็จแล้ว
Skal jeg få pannekaker?
แพนเค้ก Spise med pannekaker.
Pannekaker.
Nei, spise med. Og så เหม็นมะเหม็นปลาร้าน่วงกุ้งนุ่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 ง
Men jeg har fått mikrofonen på i nakken min.
อันนี้ทำแพนเค้กนะคะ แพนเค้ก เพลงหั่นละสกหั่นละ
Halve.
อือฮึไปเลย ทอดแพนเค้กนะวันนี้แม่จะตำส้มตำกินกับแพนเค้กนะ วันนี้เรามากินส้มตำกับแพนเค้กนะคะ Ja.
Nå blir det huller igjen.
Ja, det går bra det. Jeg gjør ingenting, det.
Det går jo ikke inn i der hullene er.
Ja. ทำอาหารนะคะวันนี้ ค่ะสวัสดีค่ะ เรามากินส้มตำกับแพนเค้กนะคะ <laughs> กินส้มตำกับแพนเค้กนะคะ เห็นไหมแพนเค้กอยู่ไหนแพนเค้กอยู่แพนเค้กแพนเค้กอยู่ไหนแพนเค้กนี่แพนเค้กกับแพนเค้กส้มตำกับแพนเค้กส้มตำแพนเค้กแพนเค้กเลยเอ skulle spille i Thailand heter pancake. Hvor er pancake นะ <laughs> แพนเค้กกับพุทธลักษณ์กัน
Spiser med noen.
Ja. แพนเค้กกินส้มตำกับแพนเค้กค่ะแพนเค้กครับเบคอน
Vann.
เบคอนทอด
Mm. Sang. Sang vann.
แพนเค้กเบคอนแล้วใส่แยม เสียกลืนแล้วจ้ะพี่จะร้อน
Oi, oi, oi.
อืม อาหารฝรั่ง อาหารอีสาน อีสานมา ฝรั่งมา
Ja, jeg ser jo det.
ส้มตำปลาร้า
Jeg eter nå begge deler, du.
ปลาร้าทำเอง
Ja, det var som holder i, som sier.
ทอดเองกินเอง แพนเค้กทำง่ายๆนะคะ แป้งสาลี แป้งสาลี 3 เดซิลิตร ก็ไข่สี่ฟอง เกลือครึ่งช้อนชา นม 5 เดซิลิตร แล้วก็คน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 เข้าด้วยกัน ตีตีคนคนเข้าด้วยกัน แล้วก็ไปทอด
Å nei.
Nå må bytte underlag etterpå.
ไม่เป็นไร
Han skal ha dette, jeg skal ha det. Han søler på meg.
Ja, men hvorfor er det så langt vekk?
Nå vant glasset på.
Jeg vet.
Vet du det?
Ja. Jeg bare ville ikke gjøre det.
เกิดกูวัน
Pancake. Very good. Very, very good.
อร่อยไหม อร่อยไหมโยนัส เอาไหม แพนเค้กอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ แซ่บบ่
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายครับ แซ่บบ่แพนเค้กพ่อตู้แซ่บบ่ พ่อตู้ แซ่บบ่แพนเค้ก แซ่บบ่ โยนัสแซ่บบ่ แซ่บบ่ แพนเค้กแซ่บบ่
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายครับ พ่อตู้แซ่บหลายบ่ แพนเค้กแซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> แซ่บหลาย แซ่บหลาย บอกสิแคบ แซ่บหลาย เงียบสนิท บ่แซ่บบ่ให้กินเด้อ กินให้เบิ่งพอนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮากะเซน กินให้เบิ่งนิดหน่อยนะคะเด้อ เดี๋ยวเฮากินต่อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ เนื้อสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ